โอเคครับทุกคนผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับก็รอเกม Toilet Tower Defense เปิดนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเกม Toilet Tower Defense นะครับมันก็ปิดมาประมาณ 12 จะ 13 วันแล้วนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่า 13 วันแล้วเราก็จำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็วันนี้นะครับทุกคนจะมีข่าวสารอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยเนาะแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยล่ะ Bring Back TTD นั่นเองนะครับทุกคนใส่มาด้วยนะครับทุกคนใต้คอมเมนต์เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วขอ 100 ไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยได้หรือเปล่า อยาก 100,000 sub แล้วว่ากดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ติ๊งตองติ๊งตอง ไปรับชมคลิปไปเลย และเพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังมองหา ID ใน map เบสบอลนะครับทุกคนผมขอแนะนำเลยนะครับทุกคนนี่เลย Smart SHOP ร้านบริการขายกล่องสุ่มใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map เบสบอล Toilet Tower Defense Blox Fruits Pet Simulator All Star และในส่วนของ map เบสบอลยังมีบริการขายรหัสในเกมอีกด้วย มีทั้ง V1 แล้วก็ V2 เลยนะ V1 นะครับก็จะการันตีนะครับ มีทองแน่นอน 10,000 กว่าเหรียญนั่นเองนะ แล้วก็สุ่มดาบสุดโหดนะครับ ดาบหายากอีกด้วยนะ แล้วส่วน V2 นะครับ มีเงินนะครับ 30K นั่นเองนะ หรือว่า 30,000 เหรียญนั่นเอง แล้วได้ skill สุดโหดด้วยนะ แล้วก็ได้ดาบสุดโหดด้วยนั่นเอง แล้วในกล่องสุ่มนี้นะ ออกง่ายมากเลยนะครับทุกคน แต่ว่าในกล่องนี้นะ มีเกลือนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถมาใช้บริการได้เลย Smart SHOP ก็ในวันนี้นะครับทุกคนไม่มีข่าวสารเรื่องการบอกเวลาหรือว่าการกลับมาของเกม Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าเขาแก้ในส่วนนี้อยู่เนาะ แต่ว่านะครับทุกคนวันนี้นะครับมีข่าวสารเรื่อง map Copy นั่นเองนะครับทุกคน เพื่อนๆหลายคนนะครับทักผมมาเยอะมากเลยนะว่า map Copy ปิดแล้วหรอหรือว่ายังไงนะครับทุกคน ก็คือ map Copy ยังไม่ได้ปิดนั่นเองนะครับทุกคนเขานะครับได้ทำการปิดอัปเดตอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่านะครับทางอินฮีนะครับได้ลงคลิปภายในวันนี้เนาะก็คือวันนี้นี่แหละทุกคนที่เขาได้ทำการลงคลิปไปนะครับทุกคนเขาได้อธิบายในคลิปว่า เกม Bathtub นั่นเองนะครับทุกคน Bathtub Tower Defense นะครับทุกคนซึ่งเขานะครับมีแรงบันดาลใจมาจาก Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเขานะครับปิดไม่ให้เล่นนั่นเองนะครับหรือว่าปรับเป็น private นั่นเองนะครับทุกคนเป็นการส่วนตัวเนาะและในคลิปของอินฮีนะครับเขาได้อธิบายเกี่ยวกับเกมนี้เนาะซึ่งเกมนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับทุกคนซึ่งมันนะครับไม่ตรงกับลิขสิทธิ์ของToilet Tower Defense ที่เขาได้ทำการจ้างคนอื่นทำนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเกม Bathtub นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับทุกคน ทางอินฮีเขาก็ให้อภัยเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเกมนี้นะครับก็ออกมาขอบคุณอินฮีเยอะมากเลยนะครับทุกคนซึ่งเขาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ของอินฮีว่าเย้ดีใจอินฮีนะครับไม่ได้เกลียดเกมของเราแล้วประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับเกม Bathtub เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดตอนไหนนั่นเองนะครับทุกคนผมคิดว่านะตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บมันอาจจะเปิดแล้วก็ได้เนาะเพื่อนๆบางคนที่มาดูนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกม Bathtub ได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะโดยที่ไม่โดนปิดเนาะซึ่งเกมนี้นะครับมันไม่โดนปิดแล้วนะก็เล่นได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะครับทุกคนไม่ขโมยทุกอย่างมาทั้งหมดนะเปลี่ยนเรื่องเสียงเพลงเปลี่ยนเรื่องอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับเกม Bathtub นั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยอยากเล่น map Blox Fruits จังเลยแต่ไม่มีตัวโหดทำยังไงดีนะโอ้แบบนี้ต้องไปซื้อที่ร้าน Nookershop ร้านบริการขาย ID ไก่ตันใน map Blox Fruits All Star Anime Adventure และยังมีบริการขายกล่องสุ่มอีกด้วยทั้ง3 map เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure และยังมีบริการเติม Robux สุดคุ้มด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะอย่าลืมไปใช้บริการ Nookershop ได้เลยนะครับซึ่งตอนแรกนะครับผมเห็นนะครับอินฮีนะครับทุกคนเล่นเกมแนวแนวหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งเป็นแบบคล้ายๆ Toilet Tower Defense เนาะแต่ภาพนะครับสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนสวยแบบเวอร์มากเลยนะครับทุกคนซึ่งเกมที่อินฮีพูดถึงนะครับนี่เลยนะครับทุกคน Skibidi Defense นั่นเองนะครับทุกคนมันเหมือน Tower Defense เลยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอลองเข้าให้ทุกคนดูแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนโหมันก็แบบ มี tower นะครับทุกคนนี่เลยเห็นปะ คือเรานะครับมีพวกนี้ครบหมดทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเราสามารถลากมาใส่ได้นะเดี๋ยวนะแล้วมันลากยังไงอ๋อมันต้องมีเงินซื้อนี่ว่าเราลากไม่ได้นี่นาอ๋อประมาณนี้เลยทุกคนนึกว่าเรามีหมดทุกตัวที่ไหนได้มันก็ต้องเก็บเงินเพื่อซื้อนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับตัวแรกของผมก็คือตัวนี้นะแล้วมันนะครับก็สามารถอัปเกรดพวกนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนอัปเกรดเขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคน พวก tower พวกนี้นะครับให้เป็นเลเวล โหดขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วแต่ tower เนาะสมมุตินะครับเรามีอัปเกรด Camera Titan นะครับทุกคนเราก็สามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะจนไปถึงอันสุดท้ายเลยนะตัวนี้มันคือตัวอะไรเอ่ยเราก็ไม่รู้นะมาทุกคนเดี๋ยวเราขอลองเข้าเล่นหน่อยสิ ไหนเอ่ยมันเล่นยังไงวะเนี่ยเกมนี้นี่เหรอ New Game เหรอใช่ไหม แล้วก็รอคนเข้ามาใช่ไหมครับทุกคน น่าจะกด play เลยครับทุกคนช่างเขา กด play ก่อนทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยแล้วกันเนาะนี่ก่อนเข้าคือแบบเท่มากเลยนะครับทุกคนไปเราก็บอกว่า ready ไปเลยมาแล้วนะครับทุกคนเห็นปะด่านมันนะครับค่อนข้างที่จะสวยอลังการมากเลยนะครับทุกคนก็คือตัวเรานะครับนี่ก็สามารถมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่ ดูสิทุกคนอย่างเท่นะครับทุกคนนี่เห็นปะ เอฟเฟกต์การยิงก็แบบปกติเลยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นเลือดก็แบบสวยมากประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถือว่าเกมนี้นะครับตอบโจทย์มากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากมาเล่นนะครับเกมแบบแนว แบบยิงส้วมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแบบแก้เหงาไปก่อนรอ toilet เปิดเนาะนี่แล้วก็มาวางได้เรื่อยๆนะครับทุกคนนี่วางตรงนี้ วางอีกนะครับทุกคน วางไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเกมนี้นะ สามารถอัพได้ด้วย ผมลืมบอก นี่แล้วก็มาอัพนะครับทุกคน มาอัพ มาอัพ อัพให้หมด อุ้ย ตรงนี้อัพไม่ได้ แต่เลือดเหลือเยอะไหมเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โอเค ก็มาอัพได้เลย นี่อัพเป็นขั้น2ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ดูสิ มันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนแรกนะครับผมไม่รู้นะครับ เป็นเกมของใครเนาะ แต่ผมนะครับเพิ่งไปเห็นใน Discord นะครับ ที่อินชีนะครับทุกคน ไม่ใช่อินฮีนะ อินชีนะครับ ซึ่งเป็น mod ทาง Discord ของ Toilet Tower Defense นะครับ เป็นเพื่อนของอินชีนั่นเอง ใช่ อินชีก็เป็นผู้หญิงนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันหลุด มันหลุดทุกคน มันหลุด มันหลุด มาวางประมาณตรงนี้ เล่นยากอยู่นะครับทุกคน ถ้าไม่มีตัวโหดเนาะ ยาก ยากมากๆเลยแหละ นี่ โอเค ต้องอัพเป็นเลเวล3อ่ะ เฮ้ย เลเวล2พูดผิด อันนี้เพิ่งเลเวล1เนาะ โอ้โห ยากจริง ยากจริง อัพตัวนี้เลย อัพตัวนี้เลย โอเค สู้ๆนะ โอ้โห แล้วมันคือต้อง skip wave ตลอดด้วยนะ เกมนี้อะ <laughs> skip wave ตลอดด้วยนะ โอเค แล้วมันเห็นเลือด โอ้โห เลือดอะไรกันครับเนี่ย น่าจะแตกทุกคน ประมาณนี้ทุกคน น่าจะไม่ไหวนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้นะครับทุกคน ก็สรุปง่ายๆนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีการ spoil หรือว่าอะไรเกี่ยวกับเกม Toilet Tower Defense เลยนั่นเองนะครับทุกคน ก็ต้องรอเทรันทิกแก้ทุกอย่างนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวลิงก์นะครับ เกมนั้นผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะ โอเคนะครับทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย